สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมสวนสัตว์เล็กๆแถวบ้านเรานะคะ วันนี้ก็ยังเป็นวันหยุดพักผ่อนนะคะ วันอาทิตย์ค่ะ อากาศดีดี แล้วก็จะพาทุกคนมาชมสัตว์นะคะ เป็นสวนสัตว์เล็กๆนะคะ แถว ใกล้บ้าน ขับรถมาไม่ถึง10นาทีด้วยซ้ำนะคะทุกคน แบบอยู่ใกล้มาก อันนี้ก็จะเป็นกระต่ายนะคะ เด็กๆเขาก็จะชอบที่นี่กันมากเลยนะคะ เด็กๆในเมืองนี้ค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเป็ด นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโพนี่นะคะ ม้าโพนี่ค่ะทุกคน แล้วเราก็มาเจอนี่เลย นกยูงตัวผู้นะคะ เขาจะไม่กางปีกจนกว่าเขาจะเจอนกยูงตัวเมียนะคะทุกคน เขาจะโชว์ปีกเขา กับตัวเมียเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็จะเดินไปเรื่อยๆ เจออัลปาก้าหนึ่งตัวนะคะ คิดว่าวันนี้อัลปาก้าคงจะร้อนนะคะ ก็จะนั่งอยู่กับที่นานมาก แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นแพะนะคะทุกคน วนกลับมาก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมนะคะ อัลปาก้า สงสัยจะร้อนค่ะ สงสัยเขาจะร้อน อากาศมันค่อนข้างจะอุ่นวันนี้ แล้วเราก็เจอเจ้ากระต่ายอีกแล้วนะคะ จริงๆกระต่ายนี้มีเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่อยากแย่งชิงเด็กๆค่ะ เด็กๆเขาชอบดูกระต่ายกัน เขาเข้าคิวดูกัน เราก็แบบ รีบถ่ายรีบออกมานะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเต่ายักษ์นะคะกับเมียแคทนะคะ คิดว่าเต่ายักษ์กับเมียแคทนี่เขาน่าจะเป็นเพื่อนกันค่ะ อยู่กรงเดียวกันนะคะ แล้วก็ แบบ เขาคุ้นชินกับคนมากเลยนะคะ เวลาเห็นคนนี่เขาจะเดินมาโชว์ตัวเลยนะคะ ทั้งเต่าทั้งเมียแคทเลยค่ะ แบบน่ารักมากๆเลย แล้วเราก็เดินต่อไปเรื่อยนะคะ แล้วก็มาเจอนี่เลยเจ้านี่ อีกัวน่านะคะ อีกัวน่านี่เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ เชื่อไหม คนที่ดูแลเขาบอกว่าอีกัวน่าเป็นสัตว์ที่ขี้อ้อนมากและชอบให้กอดด้วยนะคะทุกคน แต่หน้าตานี่ไม่ให้เลยนะคะ หน้าตาน่ากลัวมากค่ะทุกคน ดูหน้ามันนะคะ ดูหน้าเขานะคะ อันนี้เป็นกิ้งก่าค่ะ สังเกตดูกิ้งก่าที่นี่นะคะ เขาจะกินผักซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าเห็นอาหารเขาวางอยู่ก็จะเป็นอาหารผักซะส่วนใหญ่นะคะ กิ้งก่าเขามีหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นงูนะคะ งูแบบมีพิษนะคะ เห็นหัวกะโหลกไหมคะ ที่เขาเป็นสัญลักษณ์ไว้ อันนี้ก็จะเป็นกิ้งก่าอีกสายพันธุ์นึง อันนี้ก็จะเป็นแมลงนะคะ แมลงที่พรางตัวเหมือนกิ่งไม้ แล้วก็อันนี้เป็นไพทอนค่ะทุกคน งูชนิดนี้นะคะ เจอที่พม่าแล้วก็ไทยนะคะ มันกำลังลอกคราบนะคะ แล้วมันจะชอบรัดคนนะคะ แล้วก็สามารถกินคนได้ค่ะ พลังมันเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นกิ้งก่านะคะทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นกิ้งก่าอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะมาที่อควาเรียมกันค่ะทุกคน อควาเรียมนี้ก็จะเป็นอควาเรียมเล็กๆนะคะ แล้วก็ มีปลาหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ ถ่ายมาให้ทุกคนได้ชมเพลินๆนะคะ เราต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ที่แบบเราไม่สามารถบอก สายพันธุ์ของปลาแต่ละชนิดได้นะคะ เพราะว่ามันเยอะมากค่ะทุกคน อควาเรียมเล็กๆ แต่ว่า ปลาเยอะมากค่ะ เราเข้าใจว่าอันนี้เป็นหมูป่านะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นหมูดำค่ะทุกคนเขาเรียก black pig ค่ะ อันนี้คืออัลปาก้านะคะอัลปาก้าเรามาเจอตอนขาออกนะคะอัลปาก้าสีขาว และนี่เลยก็คือ นกยูงตัวเมียนะคะ มาอยู่สักไกลเลยค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ